ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะเจออะไรบ้าง ก็เลยเริ่มกลับมาคุยจะมาขอหกพันอะไรกันผมไม่เกี่ยวแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าคุณมาขู่ผมทำร้ายร่างกายผมทั้งที่ผมไม่ยังไม่ได้อะไรกัน แล้วหลังจากนั้นมาหลังจากวันที่วันเกิด
ค่ะจุดทั้งคืนเลยค่ะ
ก็เลยวันนี้เลยมาแจ้งความ
ค่ะ
คนนี้ใช่ไหม
แค่ส่งต่อหาเรามันก็ผิดแล้ว
มันก็ชั่วจริงนะโรคจิตนะ
จะกินเหล้าเนี่ยเขาจะเพิ่มความกล้าได้ยังไง
หนุ่ม